สวัสดีครับมื้อนี้สิพามางมหอยเด้อครับเด้อ
<laughs>
ไม่ค่อย ติดตามชมตอนต่อไป
ครับเนี่ยอาทิตย์บาทครับอาทิตย์บาท อยากอายกล้องอยู่
อยากได้กล้อง
ตาจ้อยพามางมหอยครับนี่น้องไหว หาหอยหากุ้งครับเฮ็ดกินสวย หอยเชอรี่ก็หอยจูบคุณตาจ้อยด้วยคุณ ไปเบิ่งน้ำกันมื้อนี้มาสี่คน น้าหาง อีกคนหนึ่งคนน้าหางเราไปนั่นอยู่ ไปเบิ่งน้ำกันครับมันสิไม่ได้ว่าสิได้ยังไง ธรรมชาติสุดยอดเลย กำลังคึมๆ ไป นี่ครับผิดบาทครับตาจ้อยลงหาแล้วไรบ่
ไหน
หายพอได้อยู่
ตาจ้อยสอนกุ้งพร้อมโอ้ได้ก้อยกุ้งพร้อม นายหางตึงแฮดเด้อ
ตาบาดตาบาด ตึงแฮดแฮ คือสักวันยังไทยก็
ใส่หน่วยหอยหน่วยใหญ่บ่หน่วยหอย
ไงอยู่ เดี๋ยวเป้า
โซซิ มันหน่วยไงไหมโซซิ แหบ่ถือน้องนี่ น้ำมันไหลอยู่ ไอ้บอยอันบ้านมีบอกไอ้บ้าน อันลักตักคนน่ะมันเก็บหมดเลย
เมื่อก่อนแล้วมันนี่บ่โอ้ โห
โบไลครับโบไล
เออ
โอ้อะไร
นี่ครับนะหางตึกแหกันมา
ถึงไง
ปลายังนี่นะหาง ใช่ไหม
เป่าเปียบ
ปลาบักแปบ โอ้ แล้วก็ปลายังนี่ ปลาครับฮะ
ปลาขับควาง
ปลาคาบของ
ปลาขับควางที่มันตื่นแห เพื่อมาตึงน้องบุญถือดีกูนี่ขันเดียวป่าวะ เราตึงแหเอาครับ งมออกได้หลายแต่ไม่กันมา
หอย
หอย <laughs> จะสูงงมบอกว่าเหรอ
คุณตาจ้อย ตาจ้อยทำไมเดินไวจังเลย คุณตาจ้อยครับ ตาจ้อยกำลังสอนอยู่ ตาจ้อยซ่อนกุ้งครับ คือว่าตาจ้อย โอ้ตัวงามตัวนี้ เดี๋ยวที่ลงน้ำอยู่ โอ้ตัวกุ้งไหม เนี่ยครับตาจ้อยแท้
พุ่นมองมันเถอะ
ของนี่ครับ ไอ้นี่กัน
เอ้ย อย่า บ่หลายปานใด มันได้อยู่หรอกนะหอยน่ะ เอากุ้งก่อน เจ้า กุ้งให้ตัว
ไปผมจะลงน้ำลงไปหาหอยกับอาทิตย์บาท โอ้ น้ำก็เย็นนะ นี่อันนี้หอยเซอรี่ครับมีเอิญหอยเซอรี่ หอยน้อยเซอรี่น้อย โอ้น้ำเลิกตัวนี้ น้ำคือบ่เย็นวะ โอ้มีแต่หอยเซอรี่
น้องนี่ละก้อยแซ่บ
อันนี้หอยขมครับหอยจูบ
เดี๋ยวจะทำเมนูพิเศษให้กิน
อันนี้หอยจูบเหมือนกัน บ้านเฮาเอิ้นหอยจูบครับภาคกลางมันเอิ้นหอยขม นี่ เซอรี่น้อย หุ่นอาหารอยู่ฝั่งทางหุ่นครับ เสียงเครื่องดังยังไง มันสูบน้ำใช่นะ อู้น้ำลึกตัวนี้
ผมบักหอยขม
อันนี้เชอรี่ไง นี่เป็นไงเลย
นี่นะหางเขาหาย โอ้เดี๋ยวอ้อมหนึ่งพอแล้วพอแล้วเมื่อ
เท่ มันกันไหนมันกันไหน โอ้ข้าวเดียวได้ลายเลย นี่น้ำเสานี่ นี่น้ำเสานี่ครับตรงนี้
น้ำลึกครับทั้งนี้
ห้องน้ำเสา หอยชอบเกาะเสาครับนี่ เอาเนี่ยนี่ไหมนั่นนะ มันหล่นไม่จุ่มเหรอ นี่ก็หอยครับนี่
ไป
เลิกปนังอาจจะลงออกมาได้แล้ว
เป็นคลื่นลงไปวะ
แล้วเอาไมโครจุก ลงไปเลิกเติบ
ถ้ามันตัวใหญ่ได้เบิ้งซองมาเบิ้ง ถ้ามันตัวใหญ่ได้ มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ
มันก่ออยู่นำกิ่งไม้ เป็นหน่วยน้อย กินให้เก้าละ นี่เก็บเอาเลย ทำปลูกไว้ปะ โอ้ หน่อยๆเด้อ ก่อน้ำนี่กิ่งไม้ครับ กิ่งไม้น้อย
เอาจับมาเลย
โอ้นี่ตัวงาม บ่ มันเหรอหน่อยๆหามันใหญ่
เอาไปนี่ เวลาแกะออกมันดังแจ๊ะแจ๊ะ
มันจูบจุ๊บจุ๊บ <laughs> ก็เลยหอยจูบเลยเนาะ มันจูบน้ำไหมไหม เนาะเต็มกำเลย
น้าหางหลายบ่ทางนั้น น้าหาง หลายบ่
อ้อมหนึ่งกับต้น
ผมว่าใส่คอหรอกมันหนักว่ะ เดี๋ยวบ่มีซื้อบาท
เห็นไหมพูดไป
อ๋อตะย่อยส่วนนี่เจ้า
หมองจะตาย
โอ้ยหลอดอีกแล้วนะฮะ
คือตายตายมัน มองนี้หงาเน่าไปให้ทั้งรุ่น
ออกฟองขาดหมด
ขาดไม่สิ
ห่วยทีเดียว
ขาดก็มี
เนี่ย
ได้บ่
ไม่
อย่ามาสาดใส่ นี่คือปุ่น
สอนไปเรื่อยๆจนพ่อเป็นตี ยังไงเนี่ยจ้อย
ก็บังเข้ามือไหน
เจ้าอย่างเมื่อหรอบ่
บ่
เรียกหอยเชอรี่ขาย มันทำทุกแนวดิ
เขาเอาพายเขียว ที่แม่เรามาจมไปจักอะไรที่ยัง
เนี่ยครับใส่เวลาโดนเลยเด้นี่ หอยก็ได้พอตุ่มแล้ว แต่กุ้งได้ยุ้มหนึ่ง
เศร้าดอกมันคืมอยู่ ขายกันย่านขายสินค้าเราไม่ส่งเขา
เอาไปลูกไผ่ที่นี่ละตอนพวกนี้ดิ
เอาลูกไฟกันอยู่เฮียนนั่นละ
ไปเขาได้พวก
โอ้ยก็แม่เขาละ
บ่แล้วมาสอนไปให้เป็ดซื้อครับ เลี้ยงเป็ดไว้
เดี๋ยวเอาไปให้เป็นเหือบ่ไปให้มาหน่อย
เอาให้คนพุ่นแล้วเนาะ
ไว้คนไหน กูอยู่แห่งเขาเป็นคนบ่
เอากัน ผู้มาสอนนี่ก็กินเป็นคือกันเนาะ
เอ้ยจิ้มยากมันยังบ่ได้อันผ้าเครื่องยาก
ผ้าคือโก้หรือผ้าปลาออก
โอ้ยเอาว่าตัวตามันนั่นน่ะ
ตอนนี้มันก็ มันมาสอนมัน
เล่นน้ำจนเปื่อยแล้วครับนี่
โอ้ก็จะเถอะ
เล่นน้ำจนเปื่อยแล้ว เนี่ย หอยเต็มตา
หอยเชอรี่ถึงเขากิน
เชอรี่
ตำแซ่ตำป้ายกรุงเทพไปละ
แหม่โอ้เขาหากินหาเองมันสดมันแซ่บดิ การซื้อน้ำตลาดแล้วมันนั่น มันไม่ค่อยสดไหมครับมันไม่แซ่บ หาเองดีก็ ได้บรรยากาศพร้อมโดนเนี่ยมาเทื่อนึงด้วยครับแบบนี้ นี่ ห้องน้ำ
ครับเนี่ย กุ้งก็เลย
โอ้เชียงสุดน้
ท่อน้ำ นี่ คันพ่อไม่แต่พ่อหอยโหลดมันก่อน้ำไม่น้ำมันนั่น
กุ้งเน่า
แบบนี้
ปลามัดพ่อปลามัดอยู่
บ้านใช่เลย
พูดมันนั่งอยู่พุ่น พ่อยอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้แล้ว
พอแล้วพอแล้วเอาหลายก็
เดี๋ยวให้เบิ่งผลงานครับนี่มิตรหอยหอยกับผักบุ้ง <laughs> เอาหอยไปต้มตำบักหุ่งกลับแล้วบัดนี้ แตงซาลิงกลับ โอ้ได้ย้อนแล้ววะเรียกกุ้งเรียกหอยไหม จนหมดกะละมังอะโลด
ครับ กันมันหลายกว่าก็บ่เลี้ยง
นี่แหละครับผลงาน อาทิตย์บ้านเรียกจน คุณนะ นี่ผลงานเราก้อยดิก้อยเห็นปะ
เฮ็ด
นี่เห็นยังนี่เห็นยัง
อันนี้หมกครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งเมนู
เห็นปะหอยเห็นยังก่อนหอยต้มหรือเปล่า
หอยอันนี้ออมอันนั้นต้มเซอรี่แยกต่างหาก
ต้มแล้วเด็ ต้มหรือเปล่า
ไอ้เบิ่งที่ล่ะคุณข้าง
โอ้เนี่ยอาทิตย์บาต้มแล้วครับ เซอรี่ต้มลาบต้มไปลาบตัวนี้ เดี๋ยวเบิ่งเมนูก็อาทิตย์บาต่อ อย่างน้อยเทป
หมกครับ หมกรวมปลา
เทียบรูปรอ
รอไปหมด
นี่วันเฮ็ด
ใส่เห็ดปลอมแล้ว สุดยอดเลย
บอกเขาจังได
เอาเชฟบาสเชฟไปกิน
เร็ว
ปรุงกินแล้ว อันนี้นี่ยังไง
ก้อยบกหอยครับผม
ก้อยบอกหอย
หอยเชอรี่สดๆนี่เชฟเปียก กุ้งเต้น
กุ้งเต้นครับกุ้งเต้นนะครับ
น้อยกว่านี้
กุ้งเต้นระบำ
เชฟเปียกก็เชฟเปียกก็เชฟบาส นี่แต่แซ่บครับ
เขาก้อยญี่ปุ่นมันนั่น
กินมันหน้า
ตอนน้อยกว่านี้นี่เขาจับ
บักนาวสดๆมาจาก ไร่
เออก้อยกุ้ง
ชิมมันนะชิมมันนะ
เอาเจ้าให้ก้อยเจ้าซิม
ให้ก่อนให้แล้วซิมเลย
อุ้ย เค็มบ่ ขาดยัง
เดี๋ยวซิมกุ้งมาเลยครับ
โอ้ยไปจ้อยแล้วโก้ยอยู่
ไม่เผ็ด
พอเห็นบ่
ไปจ้อยแล้วโยกโก้อยู่
น้องหิวเข่า
จ้า
นี่ครับ
จับไปเลย
โอเคเอาล่ะเพื่อนถ้าเทียบเพื่อนไม่เคยกินเผ็ด
คนหนักความเข่า
จางจาง
ถามกองคน
พอดีอ่ะ
แซ่บครับ สุดยอด
อาหารนี่สุดยอดเลยว่ะ
ไม่จ้อยแล้วโยกโก้
อาหารหาอีกเลยด้วยเนี่ย ล่างใบผักบุ้ง
บ่ บ่เปรี้ยวอ่ะแม่นบ่
บ่เปรี้ยวก่อนใส่
เอามันมีว่าใส่แล้ว
จังแล้ว
อันนี้เห็ดเผือกนะครับผมเป็นเห็ดตับเต่านะครับ
อันนี้เสียงหอยไป
อันนี้เห็ดตับเต่านะครับเห็ดเผือกครับ
สุดยอดเลย
เออได้เป็นนั่งจังจังกันนั่น
เห็ดเผือกนะครับเนี่ยเห็ดตับเต่าครับ
อยู่บ้านเฮาน่ะคนบ่ได้เนี่ย
มือนั่งกิน
อืดแล้วบ้านเฮา ดูน่ากินเด้ จะเอาบักหอยยืมมันนั้นก็จะไปกินกุ้งก็ไปส่วนเอาบ่
แม่นอยากได้ก็ไปส่วนเอาไปกินกับส่วนเอาเพราะซ้ำพ่อจะกินนะ
เขาจะว่าผู้เจ้าเขาเอาพาไปจุ่มเอาโยมออกนะ
ฮะ
พาไปจุ่มเอาไม่ได้กุ้งหัวสัตว์
ยื่นดีก็ได้ มาเคี้ยวไป
ให้บอกอยู่
เพิ่งบอกเขาสิ
เอาสุดยอดเลย
มาผักเยอะไป
จ้อยแล้วก็
เจ้าบ่
อยู่แบบข่อยๆ channel